ด้วยแรงศรัทธาบารมี
เสน่ห์มนตราจงบังเกิด
วันนี้ได้อัญเชิญ
บุคคลงามเลิศในปฐพี
ลงมาเพื่อ ส่งน้ำขอให้ทุกพระองค์ปู่ย่าพญานาคทุกพระองค์ช่วยลูกด้วยเถิดณัฐนิชาตือปัก
ก็คงไม่พ้นค่านี้ที่คนรักและเมตตา นฤกระเดื่องดังสะท้อนทั่วพระธรณิน
ให้ร่ำให้รวยให้มีโชคดี
ให้ชื่อผู้สิ้นทุกแห่งหน
ปู่กลับมาแล้วขอให้ปู่เข้ามาช่วยลูกด้วยเถิดเมตตาบารมี
เมื่อได้ออกสู่สายตาประชาชน
ของปู่
ให้ลงดังถูกมนตราลูกคอกกรุงเก่าเขย่าทั่วพื้นธรณี
ด้วยความศรัทธาของลูกนี้ ขอให้ปู่กลับมาช่วยลูก ณัฐนิชาปือปักเถ
ให้คินทั้งหลายจงลังหา
ดสาธุสาธุรวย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 
หอบเงินหอบทองเข้ามาให้ตัวล
ศรัทธาบารูมี
กที
ปู่ย่าพญานาคทุกพระองค์ ได้โปรด มาจุติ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  ให้ณัฐนิชาปือปักได้ร่ำได้รวย ได้ร่ำรวยร่ำรวยมหาศาลเถิดสาธุสาธุสาธุ ทุกๆวันให้บอกกับตัวเองว่า ยิ้ม แล้วก็สู้ทุกสิ่งทุกปัญหาเดี๋ยวก็ผ่านไป ให้มีแต่ความสุขเข้ามายิ้มทุกปัญหาที่เราพบเจอเดี๋ยวก็ผ่านไป นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้าสุขกับธรรมชาติยิ้มให้กับตัวเองทุกๆวันทุกเวลาสวยงามสวยงาม ให้มีโชคหลั่งไหลเข้ามาเงินทองหลั่งไหลเข้ามา โทรศัพท์จะร่วง <laughs> มีความสุขเยอะๆนะจ๊ะ ดอกไม้เช้าๆสวยมากเลย